ที่สนามเจ้าเชียงใหม่ 700 ปีครับท่านผู้ชมต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ 3 ท่าเรือนะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมเต็งที่ได้รับการคาดหมายว่าจะเลื่อนชั้นด้วย ท่าเรือยังมีลุ้นแชมป์ทั้ง 3 รายการนะครับ 11 คนแรกของเชียงใหม่วันนี้แดนน่านะฮะแมนนะครับจับคู่กับฟิลิเป้ครับทางขวายังไม่มีบอลเพรวิทนะฮะเป็นทางด้านของเหยารับหน้าที่แทน ก่อนเกมจะเริ่มมันมีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบทางภาคใต้นะครับ เอาละครับมาดูว่าวันนี้เชียงใหม่จะเป็นอย่างไรบ้างนัดแรกเจอกันที่บ้านของท่าเรือเราแพ้มา 3-1 มาจังหวะนี้ฮะโดนสกัดเอาไว้นะครับโดยทศพลลาเทศของหลังของท่าเรือครับ ขึ้นทางซ้ายครับเหยา เอาละครับเหยากระชากเข้ามาเหยากระชากครึ่งสนามครับท่านผู้ชมเหยาเข้ามาได้แล้วเปิดลูกนี้โดนสกัดมาไม่ได้ครับเตะทิ้งออกมาโดย กองหลังของท่าเรือยังเหนียวอยู่ครับยิงสวนดีๆครับว่า เพียวเลยครับธีรพงษ์ดีหามแหแต่ว่ายังโดนปัดไว้โดยวรวุฒินะครับโอ้โห เตะมุมครับท่านผู้ชม ปลื้มครับสหรัฐปองสุวรรณ สหรัฐเปิดเข้ามาไปติดลูกนี้โจเอลสอดขึ้นมาก็ยังไปติดผู้รักษาประตูครับมาโอ้โห โอกาสของท่าเรือเลยครับประกรณ์เปรมพักเปิดเข้ามาเอาแล้วครับแมนธนาชนะบุตรการประสานงานของผู้เล่นทีมชาติไทยนะฮะ แมนหาช่องแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับธนาชนะบุตร โอ้โห เตะมุมครับท่านผู้ชมสหรัฐปองสุวรรณเปิดมาแล้วจังหวะนี้เหยาถึงก่อนครับแล้วซัดเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โห นาทีที่ 24 นะฮะ คูอาซี่เหยาเฮอร์มันนะฮะเบิกสกอร์แรกให้กับทีมได้ในเกมวันนี้ครับ โอ้เชียงใหม่เอาจนได้ครับหลังจากที่บุกอยู่ตลอดนะครับ มาแล้วครับเชียงใหม่ โอ้โห วันนี้ท่าเรือก็ถือว่าชุดใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแดน่าพวกเขายังมีมารันเยาตัวอันตรายในแนวรุกด้วยนะฮะ มา ฟิลิเป้ ยิงลูกนี้โด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้ โอ้โหฟิลิเป้เฟเรรานะครับแนวรุกชาวบราซิล มาดูการประสานงานลูกนี้เลยครับมาจากการเข้าทำล้วนๆเลยนะฮะ ฟิลิเป้มาที่แมนอภิวัตเปิดแล้วเนี่ยเลยครับกนสิทธิ์เปรมธนากุลครับท่านผู้ชมโอ้โหลูกนี้เป็นการประสานงานเลยนะฮะ2-0ครับลูกนี้มาได้ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกนะฮะทำให้เชียงใหม่เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ 2-0 ครับจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับโอ้โหเชียงใหม่วันนี้มาดีครับ มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับ โอ้ท่าเรือก็ยังมึนๆอยู่เลยครับตอนนี้ มา เอาแล้วครับเชียงใหม่เดินหน้าบุกต่อไปโยนเข้ามามงสกัดเอาไว้เฟลิเป้ดึงบอลลงหาช่องแล้วกดลูกนี้ไปฉลับออกหลังครับมา วันนี้ได้ส่องไกลหลายครั้งเหมือนกันนะครับเฟลิเป้ เตะมุมครับท่านผู้ชมโยนเข้ามาขึ้นไปมงเลยครับแมนอภิวัฒน์เพ็งประโคน โอ้โหหลุดกรอบออกหลังไปครับ ลุยขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เปิดลูกนี้ซัดติดเซฟครับโอ้โห เจ้าปิ๊กนะฮะเฉลิมเกียรติสมบัติปันนะโชว์ super save วันนี้เรารอดพ้นการเสียประตูแต่จังหวะนี้ครับฟิลิเป้จ่ายมาเกตกระสิทธิ์เปรมธนากุลกระสิทธิ์หลอกเดวิดโรเชล่าแล้วจัดโอ้โหดูครับท่านผู้ชมวันนี้เมา2ประตูเลยนะ3-0ครับโอ้ดูครับ ว่าใครจะไปคิดครับว่าเจ้าเกตจะกระชากผ่านแล้วก็เอาชนะดาวิดโลเชล่านะฮะกองหลังจอมเก่าของท่าเรือได้ครับโอ้โห ลุยขึ้นมาครับมารันเยาจะพลิกแล้วโดนอัดลูกนี้อ้าวผู้ตัดสินเป่าแล้วชี้ไปที่จุดโทษครับโอ้โห ดูครับจังหวะปั๊มบอลลูกนี้เราก็เจ็บด้วยนะฮะ น่าจะเป็นเจ้าปลื้มสรัตวังสุวรรณนะจุดโทษครับท่านผู้ชมมารันเยาลุกขึ้นมายิงเองชนเสาครับแล้วก็มาเข้ามือของเจ้าปิ๊กเฉลิมเกียรติสมบัติปันโอ้เชียงใหม่วันนี้ครับยังมีดวงอยู่ครับยังไม่เสียประตู ท่าเรือมาใหม่ครับท่านผู้ชม มารันเยาดูลีลาของมารันเยาครับสร้างปัญหาให้เราแล้วนั่นแหละฮะเจ้าโน่ณัฐพลสุขชัยครับแบ็คขวาของเราไปเสียบลูกนี้ผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษอีกแล้วครับโอ้โหเชียงใหม่โดนจุดโทษ2ครั้งในครึ่งหลัง นี่ครับมารันเยาครับเรียกจุดโทษได้ แต่คราวนี้เจ้าตัวไม่ยิงเองนะฮะกลายเป็นดาบิดโรเชล่าครับ โรเชล่ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไล่มาห่างๆไป1-3นะครับจุดประกายความหวังได้ครับท่าเรือ ว่า โอ้โห แฟนท่าเรือก็ตามมาเชียร์เหมือนกันนะครับก็ส่งเสียงตลอด เอาแล้วครับเกมกลับมาเข้มข้นอีกครั้งเชียงใหม่ยังไม่หวั่นนะฮะบุกต่อไป จังหวะนี้ครับลุยขึ้นมาทางซ้ายเหยาเอาแล้วครับเหยากระชากมาเหยาโดนเสียบตรงนี้ครับโอ้โหมีโชคแล้วไปเสียบ ว่าเอาไม่อยู่ครับ มีโชคแบ็คขวาท่าเรือแต่ลูกนี้ไม่มีโชคครับไปเสียบเหยาแล้วโดนจุดโทษ ว่าเป็น ซุปเปอร์แมนครับอภิวัฒน์เพ็งประโคนซัดเข้าไปครับท่านผู้ชม เอาละครับโอ้โหสกอร์ตอนนี้ขาดแล้วใครจะไปคิดว่าเชียงใหม่จะอัดท่าเรือไป 4-1 แล้วตอนนี้ดาวซันโวของเชียงใหม่ FC ครับซุปเปอร์แมน วันนี้มีสกอร์เช่นเคยครับเจ้าใหม่อภิวัฒน์เพ็งประโคน มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ณัฐพลสุขชัยเปิดเข้ามาปัดไว้ได้ครับเหยา โดนฟาวด้านหลังก็มาไปเตะดื้อๆเลยครับปกรณ์เปรมพักครับโอ้โหอารมณ์ไม่ดี ฟรีคิกครับท่านผู้ชม อดิศักดิ์กานูยิงติดเซฟกานูซ้ำอีกทีตกเรียบร้อยครับโอ้เช็ดคานในเข้าไปสามเหลี่ยมเลยครับ5-1ครับมาได้ในช่วงทดเจ็บเพิ่มอีกโอ้โหยิงไม่เกรงใจท่าเรือเลยครับนี่ดูครับ นี่เป็นการยิงที่ถือว่ามากที่สุดของเชียงใหม่ FC ในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เล่นมาครับอัดท่าเรือไปถึง5ลูกเลยครับ โอ้ใครจะไปคิดครับท่าเรือทีมใหญ่ทีมเต็งเลยครับแล้วก็อยู่อันดับ3ของตารางมีลุ้นถึง3รายการโดนเชียงใหม่อัดวันนี้ครับ5-1ครับไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซือทั้งสองฝั่งครับ
ความจริงเราก็ตั้งใจ ที่จะมาเล่น เปิดเกมแรกกับเชียงใหม่ครับแต่ปรากฏว่า ต้องยอมรับว่าวันนี้เชียงใหม่เล่นเกม pressure ได้ดีมากกดดันเราได้ดี แล้วก็อีกอย่างสภาพร่างกายนักเตะเราก็ค่อนข้างจะล้าเพราะเรามีเกมวันพุธ แต่เชียงใหม่ไม่มีเกมวันพุธแล้วเราเตะติดกันมาเลยพุธเสาร์พุธอาทิตย์ทำให้สภาพร่างกายของเราคือเร่งไม่ขึ้นนะครับต้องยอมรับว่า เชียงใหม่ก็หายที่เล่นวันนี้แล้วก็ pressure เราได้ดีแล้วก็ ยิงไงก็เข้า ครับคือบอลมันต้องเปิดนะครับคือเราโดนยิงไปแล้วเราก็ต้องเปิดแรกนะเราก็ต้องเปิดแรกทำให้เกมมันก็เลยต้องเสียประตูเยอะ
Of course, very happy, 5-1, but score 5-1, not easy game. What is good today, we have a good discipline, tactical discipline, and also can score. Before home game, many chances couldn't score, but today can score. That's why we can big score today.
ครับก็คือ <coughs> เราวันนี้เราชนะก็จริง 5-1 แต่ว่าจากเกมที่ผ่านมาหลาย ๆ เกมที่เราเล่นในบ้าน เรามีโอกาสทำประตูเยอะเยอะมาก แต่ว่าเราก็ทำไม่ได้ หลังจากนั้นเขาได้กลับไปฝึกซ้อม <coughs> ในเรื่องรูปแบบการเข้าทำและ การฝึกซ้อมหลาย ๆ อย่าง แล้ววันนี้ผู้เล่นของเราได้มีวินัยในการเล่นที่ดีครับ ทั้งเกมรุกเกมรับก็ทำให้ผลออกมาอย่างที่เห็นนะครับ
<laughs> 2 years ago I have experience, but <laughs> not many times like this score. <laughs>
ก็ไม่ได้บ่อยครั้งที่เขาเข้ามาคุมทีมแล้วจะยิงได้เยอะขนาดนี้ครับ
And almost 1 month I came here, and 1 month now team is better, getting better. That's why we can score, we can win.
ครับก็เขาเข้ามาได้อยู่ประมาณ1เดือนแล้วตอนนี้ก็คือเขาเข้ามาพัฒนาหลาย ๆ อย่างของผู้เล่นก็อย่างที่เห็นว่าเราก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นไป
We don't have superstar, but we have a better team now.
ครับเราไม่มีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมากมายแต่ว่าเราเล่นกันเป็นทีมครับ
This is football.
ครับเนี่ยคือฟุตบอลครับ
I'm very happy because I give a Fan Cup a big score and win. We want to continue this and cheer us more come to stadium. Please come to stadium.
ครับก็ <coughs> ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาเชียร์วันนี้เขาก็พยายามจะทำให้ดีอย่างนี้ทุกๆนัดเข้าไปก็ขอให้มาเป็นแรงกำลังใจให้นักฟุตบอลต่อไปครับ